ได้ของเล่นใหม่พี่น้องเนาะ เครื่องตัดหญ้า ก็ถือว่าพอได้ตัดเนาะในพื้นที่ เก็กนำบ้านเฮานี่แหละเล็กๆน้อยๆเนาะหญ้าที่ว่า แต่ว่ามัน สวานสั่งมาสิเป็นเดือนน่ะเนาะแต่รอบก่อนเราเอาเครื่องตัดหญ้าใหญ่ตัด มันก็เลยเพิ่งมีโอกาสได้ใช้เครื่องนี้เนาะ ก็เลยลองตัดเบิ่งก็ไคกว่าบ่มีเนาะ แต่ว่าถ้าจะได้เครื่องตัดหญ้าใหญ่พู้นแหละมันจั่งสิรับงานได้เนาะเวลารับตัดงานตัดจ้างหม้องหั้นหม้องนี้เนาะ ปลูกแล้วบ่แทบ
ปลูกแล้วแล้ว
มันกลนนั้นมันสิติดหม้อคือบ่กลนดินมานำเนี่ย
ฮะ
คือบ่กลนดินมานำเนี่ย
มีดินอยู่ติดน้ำเถอะ
บ่กดแบบอุ้มๆเอาผ้าห่อไว้กลนไปนำ
ตัวนั่นตัวเฮาคอถิ่มตัวเฮาคนขึ้นมาตัวเฮาคอถิ่มเฮาลงคอถิ่ม
ข้อที่ให้บ่เวลาเขาอุ้มต้นไม้ขายนะเขาล้อมไม้ล้อมอะ มัน
ฟังเบิ่งแต่ว่าก็อยู่หันมันอันนั้นอยู่ มันซุ่มอยู่เด้
โอ้ มันก็พอได้ตัดเนาะ บ่แทบยางผ่าน นี่แหละ ต้องตัดเล่นซ้ำเมียมาจั่งสิให้เมียตัดเนาะ หญ้ามันก็เริ่มยาวแล้วที่เราตัดไว้โดนเติบ บ่แม่นเสียงรถมาแล้วบ่ พอดีเลยได้คนตัดหญ้า อ๋อบ่แม่น เดี๋ยวท่าสว่านมาให้สว่านตัดโซ่อีกเนาะ
แล้วบนอยู่แล้ว
มาตัดเร็วๆ
ตัดเร็วๆตัดเร็ว
มาลองเบิ่งเร็วๆเร็ว
เดี๋ยว กอดลูกนะเต้
มาลองเบิ่งเร็ว
ฝั่งนี้ก็มีตั้งเยอะนุ่น อยากจะคล้องเมยที่เนาะ
บ่ให้เพิ่นลองเครื่องเอา
เคยตัดแล้วค่ะ นี่จับนี่เนาะ แต่มันสิเมื่อยบอกว่าเขากดอันนี้ มันแล้วแต่ความถนัดคนเนาะ
เอาแนบอันเอา
เคยตัดอยู่จนปวดแขน
มันปวดแขน
มาเด้อพี่น้องผู้หญิงก็ตัดได้ผู้ชายก็ตัดดีนะคะ
ถ้าจะ โอ้ถ้าตัดบ่คือเด้เนาะ
ย้าน เป็นคนย้านอันเครื่องตัดหญ้าแต่ใดเดะ
เอาลงต่ำๆกว่านี้หน่อยหนึ่ง เอาลงให้มันขนานกับพื้นหน่อยติเนาะมันเอียงเพราะตรงนั้น
นี่เหรอ
เออเพิ่นก็เบิ่งใบเนี่ยมันตัวใดมันสูงมันต่ำน่ะ มันก็เป็นจานกลมๆอยู่ ก็แกงซ้ายแกงขวาน่ะ
โอ้ม่วนพี่น้องม่วน แต่ว่าต้องใส่บูตนิดนึงเด้อมันปักขา
มันฟงใส่ขา
อืม
ลองเบิ่ง
เมื่อยติน้อให้
เครื่องน้อยมันนานแล้วมันบ่คือเครื่องใหญ่
บ่มันเหมาะกับเรือนแบบเรามีพื้นที่หญ้าบ่หลายเนาะพี่น้อง
เนี่ย แต่หญ้าเราก็หลายอยู่เดะพุ่นหญ้าขึ้นนี่ล่ะ
มันบ่ทันได้เทพื้นเด้
ข้าแต่ไปรั
ถูกเลขก่อน
บจอบอั่นเรือนเจ้าของบ่มีเวลาเฮ็ด
ถูกเลขสิเท ให้มันเบิดเบิ่งมันจั่งบ่ต้องตัด
ต้องเทข้างบ้านพู้นให้มันเบิด
ฟังพู้นดอกว่า กับมุมนี้
หญ้ามันขึ้น กับหม้องนี้คือจั่งเทนี่
บ่มีเงินนั่นเทก็ตัดหญ้าไปก่อนพี่น้องแมว
เออค่อยเป็นค่อยไปน่ะ เฮ็ดทีละอย่างบ้านมันเงินนอนเฮ็ดหลายอย่างบ่ได้
บ่มีคำว่าแล้ว
บ่จบบ่สิ้นบ้าน บ้านคือบานปลาย
เออ
แกงซ้ายแกงขวาเด้อติ ย้าน
บ่เราตัดหญ้าบ้านเราต้องตำแบบนี้ไง ถ้าตัดหญ้าแบบ
บ่แม่นก็แกงซ้ายแกงขวาสิแล้วเทื่อบ่นี่
เอ้าเราเน้นเนาะ
เออตัดตามเพิ่นนั่นแหละตัดจั่งใดก็ตัด
อย่าสั่งอย่าสั่ง
ส่ำนี้เมื่อย
ปวดแอว บ่ได้เมื่อยเพราะเราโยก
บ่เพิ่ นจะก้มเกร็งเอวใส่แนวนี้มันจั่งสิ
ตีกอล์ฟ เฮ้ย
โห
<laughs>
ผู้หญิงก็ตัดหญ้าได้เดะนี่
สบายพี่น้อง ผู้ใดอยากสั่งก็เข้าไปสั่งใน TikTok เด้อ <laughs> พอได้ค่าคอม
ขายของบ่
ขายของ อ้าวแบตหมด
แบตเบิดเขาตัดโดนน่ะพูดอีกก้อนหนึ่งอยู่ในเรือน
<laughs> เอ้ย เอาไว้ก่อ
ไปถอดแบตมาให้ดู
น <laughs>
แบตอันหนึ่งมันได้ประมาณ20นาทีนี่แหละทุกคนเนาะก้อนหนึ่ง
ตัดเล่นๆหัวๆไปพี่น้องเราก็
แต่เราสั่งมาสองก้อน
อืม
พอได้ตัดเล่นตัดหัวตัด
แม่น
มันก็ไคกว่าบ่ตัดเห็นบ่นี่
อืม ก็ดูมันก็สั่นดี
มันเห็นบ่
มันดูสะอาดตาดีมีหญ้า
นี่
มันเขียว
ความแตกต่างเห็นในกล่องเลย
อืม สั่งได้นะคะ เข้าไป YouTube เด้อไปกดตะกร้าสีเหลืองๆได้นะจ๊ะ YouTube ชื่อเอ้ย YouTube ว่าซั่น ตอตอเนาะค่ะให้บอกตอตอเนาะ
เออ
<coughs> หน้าช่องได้เลย ได้ค่าคอม78 บาท
สวรรค์
สั่งซอยแหน่เด้อจ้า มันก็พกพาได้เนาะ มันกะทัดรัดนะ
สวาเพิ่นแปะลิงก์ไว้ใน TikTok ใน
แม่น
ต่อเพิ่น ในทีเพิ่นนั่นแหละ แล้วก็ให้ผมไปเข้าไปซื้อในหั้น เพิ่นก็ได้ค่าคอม70บาท
78 บาท
78 บาทบ่
แต่ค่าคอมมันก็มีขึ้นๆลงๆแล้วแต่ร้านเขาปรับ
เฮ้อ
<coughs>
ตัดหญ้านี่ตัดหญ้าหัวไปยามมันล่ะส่ำนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอิหยังอะอิหยังนอนหมูบอยู่นั่น โอ้ยลูกหมูลูกหมูแล้วลูกหมานี่
ไอ้บ่ดิ้ง ไอ้บ่ดิ้งบ่ดิ้งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แย่งความรักกันแล้ว
มาให้แม่หอมก่อนเอ้ยให้แม่หอมก่อน
นี่ มาเบิดสามเลย มาเบิดสามแล้ว
ลูกสาวด้วยนี่ฮักที่สุดเลยฮักที่สุดเลย ชุ่มเนา ชุ่มหมาเนา อาบน้ำอาทิตย์วังหันเองนะอาบน้ำอาทิตย์วังหันเอง
ไป ตัดหญ้าต่อทุกคนเนาะ3ค่ำจึง กินข้าวแลงข้าวง่ายนั่นแหละ
กัดแขนกัดแขนเอื่อย อยากหยอกเขา
หมากับคนก็เป็นอุ่นๆเนาะ
เป็นอ่อนๆเป็นอ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆเทเขาเด้อเขาถองเด้อ ที่ได้แจกมาอีกแล้วพี่น้อง
สิได้คลิปแจกไม้อีกแล้วเนาะ
นี่นี่แม่พันธุ์เพิ่นนอนอึงลึงมาเป็นหมู
มันพังประตูเขามาเนาะ
หมูคุโรบตะบ่ลูก
บีเกิลผสม หมาบ้านนี่แหละ
เอาหยอกกันเลยกันเลย
ตัวนี้เนาะ ตัวนี้บีเกิลแท้ตัวนี้บีเกิลผสม
มีคนถมนี่อ้วนคือหมูนี่มีคนถมหนังอ้วนคือหมูนี่
มันอ้วน อ้วนแต่ยังอ้วนตั้งแต่ยังบ่ท้อง
อันนี้คือว่าหันใหญ่ดอกพ่อกระไดไปวางอาทิตย์ใดอันนี้คือพุงล้วนๆพุงล้วนๆเล
ยังขวดน้ำ เอาขวดน้ำมาบ่ดิ้ง บ่ดิ้งขวดน้ำมา
ย
บ่ดิ้ง
พุงล้วนๆเลยค่ะ
บ่ดิ้งขวดน้ำมา เอาขวดน้ำไม่พอตัว เบิ่งบ่เอาไปเอาเด้อไปเอา
ดึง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  เอาหมูไปขายเอาหมูไปขายก่อนนะ
เอามามามา เอามาบัดนี้
หมูไปขายก่อนนะเอาไปขายก่อนนะ
เอามาให้พอให้เด้อ บ่ดิ้งเอามา
อุ้ยลูกลูกลูกเฮ้ยเฮ้ยอ้วน
อีหยังบัดนี้
อีหมู หมูลูกหมู
อีหยังบัดนี้
แรงมาก
เอาไม่พอแล้วก็ไปเอาไม้บัดนี้ ไปเอาไม้ไปเอาไม้
มามาบ่ยอมไปแล้ว
ไป
โอ้โหเบรกเบรกเบรก
เอามามาบัดนี้เอามา ไหนบ่ได้เอิ้นสู เอามามาบัดนี้
เออให้พ่อเลยโอ้โหเก่งจังเลย
เก่งจังเลย เอาขวดน้ำไม่พออีกแล้วเดี๋ยวเอาไม้ไปไปไป
เอาไปพ่อ
เอามาเร็วๆเอาไหม
เขาอยากเล่นเขาอยากเล่น
มา ไม่พอ ไม่พอที่ละบัดนี้ปล่อยที่ละบัดนี้เอาไม่พอก็ต้องปล่อยตัวละ
หยอกม้ากับเมื่อยพี่น้อง หยอกม้ากับเมื่อยแล้ว
ไป อิสาตัวอิสานี่สองตัวนี่
ยันหักน้องหลายกลัว
เอามามามาได้ดูเมื่อยแล้วบ่
เมื่อยแล้ว มันร้อนเลยมันโอ้ยเศร้าอยากเล่นละ
สวัสดีเมื่อยเด้อเมื่อยเด้อพ่อแกล้งบ่ พ่อแกล้งไรกับเมื่อย
อันพี่น้องกับว่าเนียนให้จะเคือพี่น้องบ่ได้อันนี้มันโหกตัดหญ้ากับหญ้า
คนถิ่ม
เทปูนกับพ่อเป็นกำกาเกิงเกิงบัวแล้วผุนแตก โอ้ย
ปูนมันเหลือเนาะ
ทำไมโบลิ่งไม่บอกเรียกแม่บ้างล่ะ
ปูนเหลือเฮาเลยเอามาเทแนวนี่ มันก็เลยเทกระปิดกระปอกแบบปูนเหลือ
เฮ็ดจังไดสิมีสปอนเซอร์เทพื้นให้แน่พี่น้องแห่งถือฝนแห่งเกิดตัดไปวังได้ใดน่ะเนาะคืออีกล่ะ คือฝั่งนี้อยากเทให้มันเบิดน่ะนะบ่เบิดดอกมันสิเทแต่
เท
คั่นหม้องนั้นมานี่ก่อนนะเอาส่ำนี้ก่อนให้มันได้นี่
เท
หม้องนี้ละหาได้ปลูกผักปลูกของ
ไม้ไปเคลียร์ออกเนาะไม้พาเลท เราเอามาเฮ็ดเถียงน้อยนี่แหละยังบ่ทันได้เคลียร์ของอยู่
ล้างพื้นแหน่
มั วแต่ไปรับจ๊อบเนาะคลิปก็บ่ค่อยได้ถ่ายช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเนาะ
อย่าลืมกันเด้อ
อย่าฟ้าวลืมกันเนาะแต่ว่าก็อยากเฮ็ด
ซอยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้เราสองคนแหน่
ซุแนวนั่นแหละเนาะว่าแต่มันได้เงินได้ทอง
แม่น
ค่ารับจ้างรับจ๊อบมันนำแหน่เนาะบางเทื่อบางหม้องมันก็ถ่ายได้บางหม้องก็ถ่ายบ่ได้เราก็บ่ได้ถ่ายเนาะ
ได้จักบาทก็รับเบิดพอได้ค่านั้นค่านี้เนาะเสริมกัน
ไปสองสามคนสี่คนห้าคนก็ได้ผู้ละ
ไคกว่าเราถิ้มเวลาไว้เนาะ
100 200ก็เอางานใหญ่มันก็ได้
แม่น 50 บาทก็ยังเคยได้
คนละ50 บาทก็ยังเคยได้เนาะ
<laughs> แต่อาศัยเราต้องเป็นทีมเนาะ ไปนำกันก็
เราบ่ดูถูกเงินมันก็รับทุกแนวช่วงนี้เนาะหาเงินหาคำ
ส่งมาเถาะเนื้อคู่อยากเคียงคู่
หา ต่างอยากเฮ็ดเวียกหลายอย่างพอได้เก็บเงินซื้อเครื่องตัดหญ้าน่ะทุกคนเนาะ เบิ่งโฆษณาช่วยผมแหน่เด้อเนาะ สิซื้อเครื่องตัดหญ้าความคิดผมเด้อ ซื้อเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ไปรับจ๊อบตัดหญ้า ยามพอผมเลิกงานก็3 โมง 4 โมงแลงแล้ว มันก็มีเวลาว่างหลายสิหรือว่าเสาร์อาทิตย์ผมก็หยุดจั่งซี้
ยุงยาไหมเนี่ย
ไปตัดนำบ้านคนหม้องหั้นหม้องนี้ถ้ามีเครื่องตัดหญ้ามันก็สิง่ายเนาะพอได้รับจ้างได้5 บาท 10 บาทจั่งซี้ความหมายผมเนาะ ผมก็ตัดเฮ็ดซุแนวนั่นแหละเนาะบ่ได้ว่า
กัดมือแม่
อายคนดอกบ่ผมเดี๋ยวผมนี่บ่มีอาย ด้านได้ อายอดเนาะ
เอาเขามีแรงเฮ็ดเนาะเราก็เฮ็ดไปเลย
ซามเรามีกำลังซามเป็นวัยรุ่นนี่นะก็
เฒ่าไปแล้วเขาใส่ไปเวียกนั่นเวียกนี่อัน เฮ็ดบ่ได้เด้อบัดนี้สั่นงงๆเขาบ่เอาเด้อบัดนี้
ไปภาพเบิ่งผักบุ้งส่งท้ายไป
โอ๊ยอันสองถังนี่บ่เกิดซ้ำพี่น้องผักชีลาวอันนี้ผักชีลาวนี่ผักชีจีนบ่เกิดเพราะว่า
มันเก่าแล้ว
แม่นในมันเก่าในมันเสีย
เม็ดมันเก่า โอ้ยหญ้าไปพี่นี่เอาได้เด้อนี่
อิหยังนี่ หญ้าตินี่
เขาจะปิดคลิปไปนี่
บ่นี่พี่น้องมันแย่งอาหารกันมันก็สิจ่อยๆแต่ว่ามันก็สิใหญ่อยู่ดอกเราก็พอได้ผัด
มันด่วน
เบิดล็อตนี้ก่อนเราสิปลูกแบบห่างๆแหน่นี่
ตัวนี้มันที่
มันบ่ได้บำรุงบ่มันเลยลำบ่ใหญ่หรือมันหัก
บ่ทันใหญ่
บ่เขาให้ซื้ออันนั้น
ผักบุ้งห้อง
มาหดอยู่เด้อ
ผักบุ้งห้องก็10 มื้อ
นี่เขาให้เด็ดออกเด้อเธอนี่
เอออย่าไปเด็ดเขาเอิ้นลิเพราะ
เออนั่นล่ะ
ถ้าทำไม่เป็นอย่าทำเดี๋ยวเขาทำให้
บ่เขาตั้งให้มันเป็นลม
เก็บหอมต้องเก็บให้เป็นถ้าเก็บไม่เป็น
บ่แม่นหยังดอกช่วงนี้มันร้อนแรงมันเลยเฮ็ดให้ผักมันเหี่ยว
ตาย
อากาศแดดมันแรง
ไปพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเนาะ บ๊ายบายจุ๊บๆ บ๊ายบายลูก ตัดหญ้าต่อ สวนผักสวนครัวสวรรค์ หาแนวมาลงอีก
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย